ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะให้อาหารวัวครับ ตอนเช้าๆ เป็นอาหารเสริม อาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ เราก็จะให้ตัวละถ้วย ครึ่งถ้วยครับ ก่อนออกจากคอกนะครับ นี่ครับ เป็นอาหารเม็ดครับ เช้าๆ ก่อนออกจากคอก กินหมดเร็วมากครับ เราจะให้อาหารเม็ดอย่างนี้ทุกเช้านะครับ ตัวละประมาณถ้วยถึงครึ่งถ้วย เพราะว่าเอาไว้ข้างนอก เราจะไม่ให้พวกมันครับ มันหมักยีสต์เราจะให้เป็นอาหารแทน เพราะว่ามันหมักยีสต์เราจะให้ตอนเย็นครับ ตอนเข้าคอก อันนี้เราก็ให้ เราก็ปล่อยกินตามธรรมชาติครับ นี่ก็คิววัว นี่ครับ <coughs> เสารั้วลวดไฟฟ้าครับ กำลังทำครับ นี่ครับ ไม้ไผ่ เราก็ตัดเอาแถวสวนเรานี่แหละครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเสาลวดไฟฟ้าเราทำยังไง ครับ สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ